สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านอ่ะ สำหรับในคลิปนี้นะครับพา เอฟ ซี มาดูนะครับแนวทางอ่ะ รัฐบาลไทยนะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับแล้วก็วิ่งบนตัวเดียวเนาะสองสูตรนะครับ วิ่งบนตัวเดียวสองสูตรแล้วก็สามตัวบนชุดเดียวนะครับ เอามาให้สมาชิก เอฟ ซี ได้ พิจารณานะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชุดนะครับพร้อมวิธีการคำนวณนะครับนะ ทำให้สมาชิกได้ดูกันเป็นแนวทางว่ากันไปนะ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เรามาดูกันที่ การคำนวณเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับใน รอบที่ผ่านมานะครับอ่ะ ก่อนอื่น นะครับฝากคำเตือนก่อนก็แล้วกันนะครับ มาดูคำเตือนกันนะครับ คำเตือนนะครับวิดีโอนี้นะครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลัง จากสถิติผลออกรางวัลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไรนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ ในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยตัวของท่านเองนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เด็กๆและต่อ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อมูลแรกนะครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับ นะครับสูตรนี้ก็เดินยาวๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดรอบเก้ารอบนะครับนะอ่ะ มาดูรอบแรกครับสูตร A กับสูตร B มันชนกันอยู่ที่สี่นะครับคำนวณได้สี่ชนอยู่ที่สี่ผลได้สาม สอง สี่ มาที่ หลักหน่วยบนนะครับชนกันนะครับมาที่หลักหน่วยบน นะครับมาที่หลักหน่วยบนเนาะอันนี้เป็นสูตร A นี่เป็นสูตร B นะครับ มาดูในรอบที่สองครับสูตร A กับสูตร B นะครับสูตร A ได้ห้าสูตร B ได้สอง นะครับผลที่ได้แปด ห้า สอง นะครับ มาที่สิบหน่วยนะครับทั้งสองสูตร มาสิบหน่วยนะฮะ บนนะครับในงวดที่สอง ในงวดที่สาม ชนอยู่ที่ห้านะครับผลได้แปด หก ห้าชนอยู่ที่ห้านะครับ มาที่หลักหน่วยบนนะครับ เป็นงวดที่สามนะครับเป็นงวดที่สาม มาดูในงวดที่สี่นะครับก็ชนอยู่ที่ห้านะครับผลได้สาม ห้า หกก็ ชนกันอยู่ที่ห้านะครับมาที่ตำแหน่งหลักสิบบนนะครับเป็นงวดที่สี่ นะครับชนอยู่ที่หลักสิบบนเป็นงวดที่สี่นะครับ ถัดมาครับ สูตร A กับสูตร B นะครับชนกันอยู่ที่หกนะครับผลได้หก สี่ หกนะ ก็มาที่ตำแหน่งนะครับหลักร้อยและหลัก สิบบนเออหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะครับนะ เป็นงวดที่ห้านะครับ เป็นงวดที่ห้า ถัดมาครับมาดูงวดที่หกสูตร A ได้เก้าสูตร B ได้เก้านะชนกันอยู่ที่เก้านะครับ ผลได้เก้าเจ็ดแปดมาที่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับ เป็นงวดที่หกนะครับชนอยู่ที่หลักร้อยงวดที่หก นะครับ นะผ่านไปหกรอบ ในรอบที่ถัดมานะครับชนกันอยู่ที่เจ็ดนะครับชนกันอยู่ที่เจ็ดโอ้ไม่ใช่เจ็ดนะตัวที่ชนอยู่ที่หกนะครับผลได้หกเก้าหก ก็มาที่ตำแหน่งนะครับหลัก ร้อยและหลักหน่วยบนนะครับอ่ะเดินยาวๆนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เอามาพิจารณาดูกันเป็นแนวทางนะครับอ่ะ มาดูนะครับถัดมาฮะชนอยู่เอ่อสูตร A ได้เก้านะครับสูตร B ได้แปดนะครับผลได้แปด เก้า แปด นะ สูตร A นะครับมาที่หลักสิบนะส่วนสูตร B มาที่หลักร้อยและหลักหน่วยก็มาครบนะครับสามตัวบนเลยนะครับ นะมาครบสามตัวบนเลยนะครับ เอฟ ซี นะ นะครับมาครบสามตัวบนนะครับ และนะครับในรอบล่าสุดที่ผ่านมานะครับสูตร A ได้สี่สูตร B ได้สี่นะครับชนกันอยู่ที่สี่นะครับ เอฟ ซี นะ ชนกันอยู่ที่สี่นะครับอ่า ก็ได้หนึ่ง สี่ ห้านะครับชนอยู่ที่สี่ สำหรับในงวดนี้แอดบอกไว้เลยนะครับว่าชนนะครับมีชนนะ ชนไม่รู้จะมาหรือเปล่าก็ต้องพิจารณา นะครับกันนะอ่ะมาดูครับการคำนวณทั้งสองสูตร ไอ้บวกเป็นตัวเลขเลยนะครับจะบวกนะบวกเป็นตัวเลขเลยก็จะทดตัวที่บวกเยอะไว้นะครับ สี่บวกห้าได้เก้านะครับเก้าบวกสาม ได้สอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกสอง ได้สาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่ได้ศูนย์ ศูนย์ไปบวกเก้าได้เก้า เก้าบวกสามได้สอง อันนี้ก็จะเป็นสูตร A นะครับส่วนสูตร B นะครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกเจ็ดเป็นห้า ห้าบวกหกได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกเก้าเป็นสอง สองบวกสองได้สี่ สี่ไปบวกแปดได้สอง อ่ะทั้งสองสูตรชนอยู่ที่สองนะครับ เอฟ ซี นะดังนั้น ก็ต้อง ดูแล้วก็พิจารณานะครับสองชนกันนะครับ จะมาเป็นเลขเบิ้ลหรือเลขหามนั้นนะครับนะ จะเป็นเลขเบิ้ลหรือเลขหามเนาะก็ มาดูกันครับ ในรอบ หนึ่งทับสิบสองทับหกแปดครับ นะก็ จะมาหรือเปล่านะเราก็ต้องมานั่งพิจารณา ดูเป็นแนวทางนะครับ อ่ะไปอีกหนึ่งข้อมูลนะเป็นสามตัวบนชุดเดียวนะครับนะตามสูตรการคำนวณเลยนะครับสามตัวบนชุดเดียวนะครับ เอฟ ซี นะ อ่ะมาดูกันรอบแรกนะครับมาดูกันที่รอบแรกนะ เก้าสูตร A ได้เก้าสูตร B ได้เจ็ดสูตร C ได้แปดนะครับผลนะครับที่ได้นะครับผลที่ได้ก็เป็นนะครับเก้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปดอ่ะ เก้า เจ็ด แปด อ่ะงวดแรกครับ นะเป็นงวดแรกเลย นะครับ มาดูงวดที่สองนะครับ สูตร A นะครับคำนวณได้หกสูตร B คำนวณได้เก้าสูตร C คำนวณได้หกนะครับผลนะครับที่ได้นะครับนะ ผลที่ได้ครับ หก เก้า หกอ่ะ เป็นงวดที่สองนะครับมาครบสามตัวบนเป็นสูตรปักหลักนะครับนะ เป็นสูตรปักหลักก็ต้องพิจารณานะครับใช้จริงนะครับก็ขอให้มาตามที่คำนวณ และสถิติก็แล้วกันนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นรอบที่สอง มาดูรอบที่สามนะครับสูตร A ได้แปดสูตร B ได้เก้าสูตร C ได้แปด นะ ผลที่ได้ครับ แปด เก้า แปด เป็น รอบที่สามนะครับสามตัวบนไม่เดียวสามรอบมันเป็นสูตรระยะสั้นๆหวังผลนะครับเนาะ มันเป็นสูตรสั้นๆนะครับก็ต้องพิจารณากันเอานะครับ นะ สามรอบสั้นๆนะครับผ่านไปสามรอบทีนี้มาดูในรอบที่สี่นะครับ ในรอบที่สี่นะครับ สูตร A ได้หนึ่งสูตร B ได้สี่สูตร C ได้ห้านะครับ ผลที่ได้ครับ หนึ่ง สี่ ห้า นะครับสี่รอบด้วยกันนะ นะครับ สี่รอบด้วยกันนะมาตรงๆนะครับ ตามวิธีและแค่วิธีการคำนวณนะครับมา ตรงๆนะครับ อ่ะทีนี้ มาดูในรอบล่าสุดนะครับคำนวณเป็นตัวเลขเลยนะครับเนาะ นะครับ ห้า ห้า สามเป็นสิบห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับ เจ็ด บวก สองได้เก้า เก้าบวกห้าได้สี่ สี่บวกแปด ได้สอง อ่ะนะครับ ห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับห้าไปบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกห้าได้สี่ สี่บวกแปดนะครับได้ สี่บวกแปดได้สิบสองอันนี้ได้สอง นะครับ ห้า บวกสองได้เก้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกห้าได้สี่ สี่บวกแปดได้สอง นะครับอ่ะสูตรที่สองนะครับห้าบวกหกได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกเจ็ดได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด ได้แปดนะครับ อันนี้ได้แปด ในสูตรนี้ได้แปดสูตร B ได้แปด นะครับสูตร C นะครับ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์ก็ได้สิบสอง สิบสองไปบวกแปด ก็ได้ยี่สิบ อ่าได้ศูนย์ดังนั้นนะครับ รวมเป็นชุดเดียวนะครับสอง แปดศูนย์อ่ะ ในของวันที่หนึ่งทับสิบสองทับหกแปดครับ นะ ก็พิจารณาดูนะครับใครชอบก็นำไปใช้เป็นแนวทางเพื่อการเรียนรู้ นะครับสูตรทุกสูตรวิธีคิดวิธีคำนวณมีเข้ามีหลุดก็ฝากพิจารณานะครับโชคดีครับ